ครับก็ขอสวัสดีนะครับก็ผมก็เป็นชื่อนะครับ ชื่อนายสนิทกองแก้วนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ทางหมู่ 4หนองนกกระเรียนนะครับ ก็ได้ มีการจัดกิจกรรมนะครับ โดยร่วมกับทาง ผู้ใหญ่ผู้ช่วยสอบตและก็ชาวบ้านจิตอาสานะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมกันกับ ทางทีมงานของพัฒนากรอำเภอนะครับ ร่วมกันปลูกต้นไม้ โครงการทางนี้มีผล ผู้คนรักกันนะครับได้ร่วมกันปลูกต้นไม้สองข้างทางนะครับ เพื่อที่นะครับเพื่อที่ว่าต้นไม้ที่เราปลูกนี้ก็มีพวกขนุนมะม่วง กระลิงปลิงนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ให้กับเวลาพืชผลเราใหญ่แล้วนะครับ ก็จะได้ให้ชาวบ้านนะครับร่วมกันกิน ร่วมกันใช้ร่วมกันรักษา นะครับ ก็จะมีผลนะครับมีผลในเรื่องทางอาหารนะครับที่ว่าหมู่บ้านของเราก็จะมี <coughs> จะได้ปลูกพืชอันนี้นะครับสองข้างทาง ไว้ให้กับ ชาวบ้านแล้วก็ลูกหลานได้ ร่วมกันกินร่วมกันดูแลร่วมกันใช้ต่อไปนะครับ
ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน